สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ หรือเราจะวินไหม เมื่อวานนี้โอ้โห เมื่อวานนี้ชนะ เทรดไปห้าไม้นะครับ ชนะสี่แพ้หนึ่ง ก็ช่วงบ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เกือบไม่รอดครับเมื่อวาน ดีดวงครับ อาศัยหมาน ไม่เก่งครับ อาศัยดวง มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ว่าจะวินไหม อ้าว ยังไม่มีตลาดนะครับ เห็นนะครับ อืม เอา จะมีออเดอร์ไหม เรามาดูกันนะครับ ยังไม่ได้ออเดอร์นะครับ รอ รอ รอครับ รอ รอมา สิบนาทีแล้วครับ ยังไม่ได้ออเดอร์เลยครับ มันจะมีไหม จะได้ไหม โอ้โห ติด ติดแนวนี้ใช่ไหม โอเคนะครับ เก็บไส้ก่อน เก็บไส้ก่อนนะครับ ลองละเอียดครับ อันนี้อยากจบเร็วครับ อยากจบแค่สองไม้ อยากจบแค่สองออเดอร์นะครับ อยากจบงานเร็ว ดูซิจะทำได้ไหม เมื่อวานยากยากเราก็รอดมาแล้ว <laughs> เกือบไม่รอดด้วย รอดแบบฟุกนะครับ อาศัยดวงเลยครับเมื่อวาน รอดูครับ รอจังหวะดู ว่าจะมีออเดอร์ให้เราไหม ดูอันใหม่ก่อน ลงมาแรงด้วย ติดราคาไหม ติดราคาไหม จะติดราคาไหม ลงมาไหวไหม จะพ้นไหม นี่ครับ ราคานี้ครับ ดูว่าเขาจะรอดไหม เดี๋ยวดูอาการกันครับ จะเอายังไง จะมีแนวโน้มไหม <laughs> จะได้ออเดอร์ไหม ถ้าไม่ได้ก็รอรอบบ่ายครับ วันนี้เช้า เช้าเช้าอยู่เข้ามาดู โอ ที ซี นะครับ เพราะผมเล่นแต่ โอ ที ซี ทุกวัน ตอนเช้าผมเข้า เข้ามาเล่นตอน แปดโมงครับ ไม่รู้ชอบหรือยังไง โอ ที ซี เล่นก็ช่วงนี้ก็ มันก็วินเยอะนะครับ ตั้งแต่มาเล่นรอบเช้า โอ ที ซี แต่รอบบ่ายก็พอทำได้อยู่ครับ แต่มันแนว แนวมันขวางมันเยอะอยู่ แล้วแต่ถนัดครับ ผมก็ไม่รู้ว่า แต่ผมก็ตอนเช้าวิน ผมวินเยอะอยู่ การวินผมก็เยอะอยู่ ผมก็เลยลองเล่นรอบเช้า เผื่อ โอเค ปิดได้ไหม เดี๋ยวผมจะคานิเบตไว้นะครับ โอเค อันนี้ติดนะ ติดราคานี้นะ ลงมาได้ไหม ลงมาไหม แท่งนี้ลงมาไหม เลยปลายไส้ไหม ลงมาเลยปลายไส้ไหม ยังนะครับ ยังไม่ได้ออเดอร์นะครับ <laughs> นั่งรอครับ เอาครับ ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ออเดอร์แรกมาแล้ว มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน ว่าจะเอาอยู่ไหม ว่าจะเอาอยู่ไหม อ้าว ลงมาแรงๆเลยลูก ลงมาแรงๆเลยครับ ลงมาแรงๆเลย ลงมาแรงๆเลย เอาครับ โอเค อย่างนี้ อย่างนี้ ไม่น่ามีปัญหาครับ ไม่เหมือน โอ ที ซี เมื่อวาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ ลงมา ยังเด้งกลับขึ้นไปได้ <laughs> ครับผม ออเดอร์แรกครับ ประเดิมครับ ประเดิม ประเดิมสวยครับ ค่อยมีกำลังใจหน่อย โอเคครับ ออเดอร์แรกผ่านไปนะครับ ยังแล้ว <laughs> ยังรอจังหวะ โอ้ย จะมีจังหวะให้เราไหม โอ้ย ไม่กล้ากดนะเมื่อกี้ ก็รอเขาขึ้นไปบนแนวครับเมื่อกี้ อันนี้ก็น่าจะลง นี่ก็น่าจะลง แท่งหน้าก็เหมือนจะลง แต่ยังไม่กล้าครับ รอ รอ จะจบงานเร็วครับ รอจังหวะดีๆครับ ไม่ต้องรีบครับ เหลืออีกแค่หนึ่งออเดอร์ ขึ้นไปไหม ขึ้นไปให้เราไหม ปลายไส้ ถึงปลายไส้ ถึงปลายไส้แดง โอ้โห ไม่ขึ้นไปเลย รีบลงมาไหนเนี่ย หืม จะรีบมาทำไม โอ้ ไม่มีจังหวะนะครับ เขาไม่ขยับขึ้นไปให้เรากดข้างบน ไม่กล้ากดเริ่มแท่งครับ <laughs> กลัวพลาด บางทีเราก็อยากมีอะไรให้เราสบายใจครับ ขึ้นไปอย่างเงี้ย มีเงื่อนไขหนึ่ง เงื่อนไขสองของเราเนี่ย เราตั้งเงื่อนไขไว้สองสามเงื่อนไข ถ้าตรงสองสามเงื่อนไขของเรา เราคือเราก็กดเลย คือผมก็กดเลยนะครับ ผมยังรอครับ อีกแค่หนึ่งออเดอร์ครับ ไม่ ไม่รีบครับ ไม่รีบครับ รออีกหนึ่งออเดอร์ครับ ยังไง จะได้ออเดอร์ไหม โอ้โห ขึ้นมาแรงนะเนี่ย จะขึ้นไปถึงแนว แนวรับเก่าไหม จะขึ้นไปถึงแนวรับเก่าไหม ไม่น่าถึงนะครับ จะขึ้นไปถึงข้างบนแนวรับเก่าเดี๋ยวผมกดนะครับ อันนี้กลัว กลัวยัง พอจะขึ้นไปถึงแท่ง เกือบแท่งแดงอะครับ ผมก็ไม่กล้ากดต่ำๆนะ นะ ถึงไหม ถึงนะ ไม่ถึงก็เกือบถึงอะ น่าจะเอาอยู่ เอาอยู่ไหม โอ้โห พุ่งอย่างนั้น เอาอยู่ไหม เอาอยู่ไหมเนี่ย นี่นะครับ ผมคาลิเบรตไว้ตรงนี้นะครับ ถึงปุ๊บผมก็กดเลยนะครับ เอา เอาอยู่ไหม จะเอาอยู่ไหม มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน จะจบยังไงวันนี้ มาลุ้นกัน ยังไง สามวิ สอง เอา โอ้โห รอดนะครับ รอดครับ บุดบิดครับ โอเคครับ จบที่สองออเดอร์นะครับวันนี้ ตามแผนครับ ตามแผน
I know it's breaking through.
ดูพอร์ตเต่าของเรานะครับ ดูพอร์ตของเรา
Breaking through.
ว่าเป็นยังไง
Don't let go.
วันนี้นะครับ นี่ครับ ไม้แรก เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ
I just feel so fine with this fire,
จุดแปดหก
this fire, this fire. The fire is burning inside me. It's burning. My heart is catching fire. I just feel so fine with this fire, this fire, this fire, this
นะ ไม้แรกนะครับ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม้ที่สอง ศูนย์ แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า นะครับ อ้าวทำไม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมได้แค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ บวกตั้ง แปดร้อยเจ็ดสิบ
Can you feel the fire burn within?
ไม่ขึ้น
Can you feel the fire burning in? I know it's breaking through.
ซ้ำก็เอาไม่ขึ้น
I know it's breaking through. I know it's breaking
ทำไมได้ ศูนย์จุดห้า
breaking through. So come
ทำไมเขาได้แค่ ศูนย์จุดห้า
come closer, babe, you'll never
เอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแก้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับเริ่มต้น ยี่สิบจุดแปดหก
So fine with this fire, this fire, this fire, this
หนึ่งเอาทำไมได้หนึ่งเจ็ดมันต้องหนึ่งแปดป่ะ
is burning
บวกแปดร้อย
me. It's
เอา
my heart is catching
ยังไง งง
Just feels so fine with this fire, this fire.
หนึ่งเท่าไหร่เนี่ยหนึ่ง หนึ่งเจ็ด หกเอาตัวเลขมันเกินตัวเลขเกินครับโอ้โหไปเอาซะแสนเลยแสนเจ็ด ไม่น่าละโอ้สี่จุด สี่เปอร์เซ็นต์นะครับสี่จุด สี่จุดเก้านะครับไม่ถึงห้านะครับ เพราะ ต้องเพิ่มขนาดออเดอร์ครับถึงจะ take profit น่าจะ ห้าร้อยห้าสิบน่าจะ take profit ได้ที่ห้าร้อยนะครับขนาดไม้ของเราขนาดออเดอร์ ที่สองออเดอร์ชนะสองครับ แพ้ศูนย์ เสมอศูนย์นะครับตอนนี้พอร์ตของเราแปดสิบกว่าแล้วนะครับ โอเค โอเค เอา mark เขียวหน่อย mark เขียวหน่อยให้ชื่นใจหน่อยโอเค วันที่สิบหกนะครับวันนี้ เราเทรดวันที่เป็นวันที่สิบสอง ครับ เดี๋ยวนี้เราเทรดสิบสองวันแล้วนะครับ โอเค ครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเทรดเดอร์มือใหม่นะครับ ครับขอบคุณครับ
Oh, oh, oh.